ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
ความว่าองค์อภิบาลของเราเอ๋ยโปรดทำให้เราทั้งสองเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่อพระองค์และจากลูกหลานของเราให้เป็นประชาชาติที่สวามิภักดิ์ต่อพระองค์และโปรดให้เราได้ทราบถึงการทำฮัจญ์ของเราและโปรดอภัยโทษให้แก่เราแท้จริงพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้ทรงรับการขออภัยโทษและผู้ทรงเมตตาคำอธิบายของอายะนี้ท่านอิบนุจาริดกล่าวว่าความหมายในคำวิงวอนของทั้งสองคือโปรดทำให้เราทั้งสองเป็นผู้น้อมรับปฏิบัติตามคำสั่งของท่านขอให้เราทั้งสองเป็นผู้ที่สวามิภักดิ์จงรักภักดีต่อท่านโดยที่เราจะไม่นำสิ่งใดมาเทียบเคียงในการภักดีต่อท่านและเราจะไม่สักการะต่อสิ่งใดนอกจากท่านท่านอิบนุจาริดได้อ้างคำรายงานจากท่านอิบนุอาบีฮาติมว่าพ่อของฉันได้เล่าให้ฉันฟังว่าท่านอิสมาอิลบินรอจาบินไฮยานอัลฮิสนีอันกุรซีเล่าให้เราฟังว่ามากิลบินอุบัยดิลละเล่าให้เราฟังจากอับดุลกะรีมในการอธิบายข้อความที่ว่าองค์อภิบาลของเราเอ๋ยโปรดทำให้เราทั้งสองเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่อพระองค์เขากล่าวว่าหมายถึงเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ใจต่อพระองค์และข้อความที่ว่าและจากลูกหลานของเราให้เป็นประชาชาติที่สวามิภักดิ์ต่อพระองค์หมายถึงเป็นประชาชาติที่มีความบริสุทธิ์ใจอีกรายงานหนึ่งจากท่านอาลีบินอัลฮุเซนเล่าให้เราฟังว่าอัลมุกัดดามีเล่าให้เราฟังว่าซาอิดบินอาเมรเล่าให้เราฟังจากท่านซาลามบินอบีมุเตีย ในข้อความที่ว่าโปรดทำให้เราทั้งสองเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่อพระองค์เขากล่าวว่าทั้งสองนั้นเป็นผู้สวามิภักดิ์ต่อพระองค์อยู่แล้วแต่ทั้งสองได้วิงวอนขอเพื่อยืนยันท่านซุดดีกล่าวว่าและจากลูกหลานของเราให้เป็นประชาชาติที่สวามิภักดิ์ต่อพระองค์หมายถึงลูกหลานของท่านที่เป็นชาวอาหรับแต่ท่านอิบนุจารีดกล่าวว่าข้อความนี้ครอบคลุมถึงชาวอาหรับและชนชาติอื่นๆด้วยเนื่องจากลูกหลานของนบีอิบรอฮีมและนบีอิสมาอีลนั้นมีทั้งบานีอิสราเอลคือชาวยะฮูดและนาซอรอพระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
ความว่าและส่วนหนึ่งจากกลุ่มชนของมูซานั้นเป็นประชาชาติที่คอยแนะนำผู้อื่นด้วยสัจธรรมและด้วยสัจธรรมนั้นพวกเขาจึงยุติธรรมซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าท่านอิบนุกะซีรกล่าวว่าคำอธิบายของอิบนุญะรีรไม่ได้ค้านกับคำอธิบายของอัสซุดดีเพราะการกล่าวถึงกลุ่มชนหนึ่งก็ไม่ได้เป็นการปฏิเสธชนอีกกลุ่มหนึ่งแม้ว่าสำนวนของประโยคนี้จะหมายถึงชาวอาหรับก็ตามดังเช่นถ้อยคำวิงวอนที่ถัดจากอายะนี้ว่า
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم.
ความว่าองค์อภิบาลของเราเอ๋ยขอได้โปรดส่งรอซูลคนหนึ่งจากพวกเขาไปในหมู่พวกเขาเองเพื่อเขาจะได้อ่านโองการของพระองค์แก่พวกเขาและสอนคัมภีร์และบทบัญญัติให้แก่พวกเขาและชำระพวกเขาให้บริสุทธิ์ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เป้าหมายของอายะนี้ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงส่งมาในหมู่พวกเขาดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวว่า
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم.
ความว่าพระองค์คือผู้ทรงแต่งตั้งในกลุ่มชนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่เป็นให้เป็นรอซูลในหมู่พวกเขาซูเราะห์อัลจุมอะห์อายะที่สองสารที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาประกาศนั้นไม่ได้วางกรอบเฉพาะแก่ชนชาติใดหรือสีผิวใดไม่ว่าคนผิวดำหรือแดงดังที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي
ความว่าจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดโอ้บรรดามนุษย์ทั้งหลายแท้จริงฉันคือศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์มายังพวกท่านทั้งหมดซูเราะห์อัลอารอฟอายะที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด และยังมีหลักฐานอีกมากมายที่กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยเก้าสิบห้าถ้อยคำขอวิงวอนตามสำนวนของนบีอิบรอฮีมและนบีอิสมาอีลนี้บรรดาผู้ศรัทธาได้นำมาวิงวอนขอกันอย่างเนืองนิดดังเช่นที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่า
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ความว่าและบรรดาผู้ซึ่งพวกเขากล่าวว่าองค์อภิบาลของเราเอ๋ยได้โปรดประทานให้แก่เราจากคู่ครองของเราและลูกหลานของเราให้เป็นที่ชื่นตาและได้โปรดทำให้เราเป็นผู้นำแห่งบรรดาผู้ยำเกรงซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะที่เจ็ดสิบสี่ คำวิงวอนขอเช่นนี้เป็นไปตามวัตถุประสงค์แห่งบัญญัติคือความปรารถนาที่จะให้ตัวเองและทายาทได้สักการะต่อพระองค์อัลลอฮ์เพียงอย่างเดียวโดยไม่มีภาคีใดๆต่อพระองค์ดังเช่นถ้อยคำที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวแก่นบีอิบรอฮีมว่า
إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين.
ความว่าแท้จริงข้าจะให้เจ้าเป็นผู้นำแห่งมนุษยชาติเขากล่าวว่าและจากลูกหลานของข้าด้วยพระองค์กล่าวว่าสัญญาของข้านั้นจะไม่ได้รับแก่บรรดาผู้อธรรมซูเราะห์อัลบะกอเราะห์อายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และถ้อยคำวิงวอนของนบีอิบรอฮีมให้แก่ตัวเองและลูกหลานของท่านดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงนำมาเล่าให้ฟังว่า
واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
ความว่าและขอให้ตัวข้าและลูกหลานของข้าพ้นจากการบูชาเจวิตด้วยเถิดซูเราะห์อิบรอฮีมอายะที่สามสิบห้าและหลักฐานยืนยันจากหะดีษซอฮีฮ์ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมจากการรายงานของท่านอบูฮุรอยเราะห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเมื่อมนุษย์เสียชีวิตงานของเขาได้ขาดตอนนอกจากสามประการคือนอกจากการบริจาคทานถาวรหรือความรู้ที่เป็นประโยชน์หรือลูกที่ดีขอดูอาให้โปรดดูซอฮีฮ์มุสลิมหะดีษเลขที่สามพันแปดสิบสี่และถ้อยคำที่ว่าและโปรดให้เราได้ทราบถึงการทำฮัจญ์ของเราท่านอิบนุจุรัยกล่าวว่าจากท่านอาเตาะในการอธิบายถ้อยคำที่ว่าและโปรดให้เราได้ทราบถึงการทำฮัจญ์ของเราหมายถึงโปรดแสดงแก่เราและโปรดสอนเราท่านมุจาฮิดกล่าวว่าและโปรดให้เราได้ทราบถึงมานาซิกของเราหมายถึงที่เชือดของเราและถูกรายงานมาจากท่านอาเตาะและท่านกอตาดะในทำนองนี้เช่นเดียวกันท่านไซอิดบินมันซูดกล่าวว่าท่านอัตตาบบินบาชีรเล่าให้เราฟังจากท่านคุซอยฟจากท่านมุจาฮิดกล่าวว่าอิบรอฮีมกล่าวว่าและโปรดให้เราได้ทราบถึงการทำฮัจญ์ของเรา ญิบรีลได้พานบีอิบรอฮีมมาจนกระทั่งถึงที่ตั้งของกะบะห์และกล่าวว่าจงยกฐานรากของอาคารกะบะห์แล้วนบีอิบรอฮีมก็ทำการยกฐานรากของอาคารกะบะห์จนกระทั่งสมบูรณ์หลังจากนั้นญิบรีลก็จูงมือนบีอิบรอฮีมแล้วพามาถึงโซฟาแล้วกล่าวว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งอัลลอฮ์เสร็จแล้วก็พานบีอิบรอฮีมมาที่มารวะห์แล้วกล่าวว่านี่คือสัญลักษณ์แห่งอัลลอฮ์หลังจากนั้นก็พาไปที่มีนาแต่เมื่อถึงอากอบะห์ก็พบว่าอิบลิสได้ยืนอยู่ที่ต้นไม้ญิบรีลกล่าวว่าเจ้าจงกล่าวตักบีรแล้วขว้างมันท่านนบีอิบรอฮีมก็กล่าวตักบีรแล้วเอาก้อนกรวดขว้างไปที่มันแต่อิบลิสก็ขยับไปอยู่ที่เสาต้นกลางเมื่อญิบรีลพานบีอิบรอฮีมผ่านมาก็กล่าวว่าเจ้าจงตักบีรแล้วขว้างมันนบีอิบรอฮีมจึงตักบีรแล้วเอาก้อนกรวดขว้างไปที่มันซึ่งอิบลิสพยายามที่จะแทรกเข้ามาในการทำฮัจญ์แต่ก็ไม่สามารถกระทำได้หลังจากนั้นญิบรีลได้พานบีอิบรอฮีมมาจนถึงทุ่งอารอฟะห์แล้วกล่าวว่าเจ้ารู้สิ่งที่ข้าแสดงให้เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมเขากล่าวเช่นนี้สามครั้งนบีอิบรอฮีมตอบว่าใช่ ท่านอิบนุกะซีรกล่าวว่าเรื่องราวข้างต้นนี้ถูกรายงานมาจากท่านอาบีมิจลัสและกอตาดะห์ในทำนองนี้เช่นเดียวกันโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยเก้าสิบหก